อันนี้คอนโดที่ HuaHin พาดูหน่อยได้ว่าคอนโดมีอะไรมั่ง
ได้ ชมวิวพร้อมจะชมวิวหรือยัง เป็นสระว่ายน้ำ สระกว้าง ขึ้นกล้องออกไปไหม
สระใหญ่มาก ว่ายไปแล้วก็กลับไม่ไหวแล้วหมดแรง
ไปดูสระไหม
เดี๋ยวค่อยลงไปดู โอ้โหอันนี้อากาศดีด้วย ไม่ร้อนมาก
อุ้ยแสงสวยด้วยอ่ะ ไอ้บุ๋งบุ๋งเขาไม่ค่อยเปิด
จากุซี่ไม่ได้เปิดน้ำพุ่งพุ่งช่วยนวดแล้ว
โอเค
ลมดีนะ ลมเข้าห้อง
ไปดู ไม่มีกัน นี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำกับห้องส้วมจะแยกกัน
อ๋อ ห้องน้ำกับห้องสุขาแยกกัน
ไม่มีอะไร
ก็จะมีความงงๆหน่อย
เวลาจะฉี่ ก็ต้องออกมาข้างอีกห้องหนึ่งก่อน เวลาจะอาบน้ำห้ามฉี่เวลาฉี่ห้ามอาบน้ำ
ก็อันนี้คอนโดมันเป็นไทยเป็นหนึ่งห้องนอน ก็จะเป็นห้องนอนแยกออกมา ถ้าเป็นห้องสตูก็จะเป็นพื้นที่เดียวกันหมด
ใช่อันนี้เขาก็จะทำตู้เสื้อผ้าไว้ด้วย ตึงในห้องนอนก็จะมี วิวให้ชม
เป็นวิวสระว่ายน้ำ
ห้องก็จะง่ายๆเพราะว่า ทาสีกันเอง
มีวิวสระว่ายน้ำที่มองเห็นจากที่นอน ห้องก็เรียบๆขาวๆ ยังเหมือนห้องเปล่าอยู่ ไม่ได้แต่งอะไรเยอะ ไม่มีตังค์
เหลือง เหมือนเดิมห้องเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือจะเหลืองๆหน่อย
โอเค พาทัวร์ห้อง แต่เพียงเท่านี้
โอ้ยมุมนี้ชอบมาก
อ๋อ ยังไม่จบ ยังไม่จบ โอเค
ชอบมุมนี้
เป็นพื้นที่นั่งกินข้าว ฝั่งตรงข้ามก็เป็น ซิงค์ล้างจานกับตู้เย็น ซิงค์ล้างจาน โต๊ะ เก็บของอะไรอย่างเงี้ย ก็ห้องไม่เล็กไม่ใหญ่พื้นที่ กี่ตารางเมตรนะ
33
33 ตารางเมตร
แล้วห้องไม่ใหญ่แต่ว่า มันจะดีตรงห้องมันอยู่ฝั่งริมสระ นั่งแล้วก็จะได้ยินเสียงสระว่ายน้ำอ่ะ
ใช่
วันนี้ไม่มีคน
ก็จะได้ยินเสียงน้ำ ตลอด <coughs> ก็ได้บรรยากาศดีแล้วฝั่งตรงข้ามห้องก็เป็น ช่องลมเข้ามาตรงที่ห้องด้วยห้องก็จะมีลมพัดตอนกลางวันสบาย
อืม อืม
อันนี้ติดแอร์ไปแล้ว2เครื่อง
อืม